เอาครับผมวันนี้อยู่เกม เอาครับผมก็ขอสวัสดีครับผมวันนี้อยู่ผมปั๊บ ครับผม ก็ ผมจะมาเล่น LINE Rangers นะครับผม ก็ มาเล่นกันเลยนะครับผม เราจะทำให้ผ่าน ด่าน นั่นเอง ขอให้ผ่านด่านแบบ แบบดีๆหน่อย กินข้าวต้องแก๊สให้นะ เพราะเพื่อนขอมาครับผมเจพงสวัสดิ์ ขอมา ได้หมดสดชื่นครับผม ครับผม โอ้ กดผิดครับผม ขอไปเดียว เลเวลประมาณ86นะแล้วก็ ประมาณนี้ เราจะมาผ่านด่าน122แล้วให้ไปถึงด่าน100ให้ได้นะ ผมจะบอกครับ ให้เพื่อนเราต้องใช้เพื่อนมาสเตอร์นะผมอยากรู้ เพราะว่ามีหลายคนอยู่นะ แล้วก็เป็นเรื่องของ ผมจะใช้อันนี้แล้วกันเพื่อความ ขนนกเลยก็จะหมดแล้ว นะดู70 กว่าอันเอง ยังคงไม่ผ่าน เพราะมันจะขึ้นเร็วมากนะผม ให้ตัวแบบ ที่แบบตัวเจสสิก้าตัวนี้นะผมตัวช้างนี่นะที่เป็นช้างแล้วก็ ตัวนี้นะครับผม ที่เห็นไหมนี่มันจะขึ้นเร็วนะ ลิตันตัวนี้จะขึ้นช้ามากนะครับผม ใกล้ผ่านแล้วผม นะครับผมก็ประมาณนี้แหละ อันนี้ก็ ด่าน123แล้วนะ ก็ รอก่อน ว่าจะถึงด่าน รอกำหนดให้นะ ครับผมขนนกก็ใกล้หมดแล้ว ขึ้นเลยสิ วันที่เพื่อนผมมันบอกจริงเลย ขาดแคลนขนนกนะ เลเวลประมาณ8เนี่ยมันจะขาดแคลนขนนก มาสเตอร์เอ็มเนี่ยก็โอกาสเติมเพชรนะ ไปประมาณมาสเตอร์26ก็ใช้ประมาณ13ขนนกเนี่ย เกมนี่ก็ไม่ห่วงกันเลยนะ เนาะ เยี่ยมหน่อยก็บอกกันด้วย นะครับผม ก็เอาบางน้ำแข็งแล้วก็เจสสิก้าลง ไปยังมันล็อกมาอยู่แล้ว นะ ไม่เลื่อนให้เลย แค่นี้ก็เลื่อนกัน เย็ดฟักอะไร โคตรเย็ดฟัดนะครับผม รอแป๊บ พอกินข้าวครับเรากินข้าว นะ มันได้เขียนว่าเปลี่ยนทีมเรนเจอร์แล้วนะ เราจะยิงตัวไม่ให้อยู่นี้ทิ้ง เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะมีถึงด่านนี้นะ ตอนนี้มันไปถึงด่านอวกาศแล้วนะ ที่มันอยู่บนหัวนะครับตรงที่เพื่อนเนี่ยเห็นไหม โดดมันเองขึ้นเนี่ย มันจะเปลี่ยนขึ้นใหม่เนาะ เอาของผมมาแล้วกัน บาวมา เราจะเอาเจสสิก้ามาแล้วกัน ก็จัดไป50เพชรนั่นโอ้ เนาะ ยิงยิงครับผม ยิงได้ตัวอะไร แซ่บ สกิลออกแล้วครับผม ตีแบบยกขึ้นนะ ตีไม่รู้กี่รอบมันจะแบบพังนะครับผม ย่า87แล้วครับผม สกอต ตีอยู่เนาะ ตัว25เดี๋ยวเราไปสุ่ม กาชากันนะครับผม กาชานะกาชาไม่ใช่กัญชานะผม กัญชา กาชาเนี่ยมัน เรามาสุ่มกันนะมันจะได้อะไร มาครับผม เป็นตัว ในตัวแบบ มาใหม่หลายตัว มา คุณการสุ่มกาชาใหม่เอาเลยครับผมลุย โว้ยจะได้ตัวอะไรเนี่ยอะไรนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ สาดเด ก็ดีอยู่นะ8 ดาวเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่ได้ตัวดี กูก็เหม็นดี ก็ได้ เอาเปลี่ยนเข้าทีมเลยกัน เปลี่ยนเข้าทีมตัว นี้กัน ตัวนี้ก็ไม่ได้โหดอะไร โอ้เซ็งเลยสาระก็ไม่น่าจะเจอ เดี๋ยวเราลืมไปครับลืม จะไป ที่112 อันที่112ไปแล้วนะ เดี๋ยวกินข้าวก่อนกินข้าวก่อน มา ผัดกะเพรานะ ใจ25ด่าน ประมาณนี้เลเวล ประมาณ16ก็เล่น เมื่อวานนี่เองนะ เลเวลไหน แบบนี้ไม่เชื่อ โอ้ ชนะแล้ว เนาะ เพื่อ บนนะสกอตอีกแล้วครับผม ก็ไม่ได้โหดเล่นนะสกอตผมเล่นด่านอะไรนะ123เหรอ122หรือเปล่า จำไม่ค่อยได้ จะทำให้เป็นเลเวล90เลยนะ นี่เลเวลประมาณ อะไรวะเดี๋ยว เลเวลประมาณ 67นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดนะ ว้าว ตัวนี้ออกไปเลยนะ นี่ ตัวรถเนี่ย ตัวดี ก็ดี เล่นเก็บเงินเพชรนะ ไม่ได้เพชรเลยจะได้ดี เดี๋ยวแคสเกมนี้เสร็จเดี๋ยวจะไป นะ อือฮึ มาผม โอ้ เลเวล88แล้วผม ก็ได้เงิน 200 นี่ได้เงิน 6,900 เนาะก็ดีอยู่ 22ทำถึง30มันจะพอไหมเนี่ย เนาะ เป็นตัวนี้ ดีอยู่ อยากได้ตัวนี้มานานแล้ว โคตรอยากได้เลยตัวนี้ ดู ก็มันจะแบบ เรียกว่าอะไร ทีมนี้กับทีมนี้ ทีมนี้ ตีแรงอยู่ ก็เปลี่ยนทีมก่อนเนาะ ว้าว ตัวเลย ลองดู คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดติดตามและกด subscribe กันด้วยนะจ๊ะ โอเคครับผมก็ อย่า เพื่อกดปุ่มแบบกระดิ่งด้วยนะ เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม โอ้โห แต่